แม่โบคะคลอดลูกแล้วฝังยาคุมกำเนิดได้เลยไหมคะแม่ก็ต้องตอบเลยว่าสามารถฝังยาคุมกำเนิดได้เลยทันทีหลังคลอดได้เลยค่ะแต่โดยทั่วไปแล้วคุณแม่หลังคลอดที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่การที่คุณแม่นะคะให้นมลูกให้ลูกดูดนมแม่ทุก 2-3 ชั่วโมงดูดนมแม่ในปริมาณที่มากพอทำแบบนี้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะถือว่าเป็นวิธีการคุมกำเนิดแบบธรรมชาตินะคะแต่ไม่สามารถที่จะป้องกันการตั้งครรภ์ได้แบบ 100% ดังนั้นหากคุณแม่คนไหนนะคะที่ไม่อยากที่จะท้องติดกันนะคะคุณแม่ก็สามารถที่จะเลือกวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมสำหรับตัวเองได้นะก็คือถ้าคุณแม่ค่ะวางแผนมาแล้วว่าจะเลือกเป็นวิธีการคุมกำเนิดแบบฝังยาคุมนะคะสามารถแจ้งบุคลากรได้สามารถฝังได้เลยทันทีหลังคลอดหรือกรณีที่คุณแม่ค่ะกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะคุณแม่จะรอให้ประจำเดือนหลังคลอดมาก่อนก็ได้แล้วก็ไปติดต่อนะคะขอเข้ารับการฝังยาคุมกำเนิดนะคะภายใน5วันแรกที่รอบประจำเดือนนั้นๆมานะก็จะสามารถที่จะฝังยาคุมได้แต่หากคุณแม่กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่มีเลือดประจำเดือนเลยตั้งแต่คลอดลูกมานะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับสามีนะคะแล้วก็อยากที่จะมีเพศสัมพันธ์แต่ว่ากังวลกลัวว่าจะมีบุตรอีกคนนึงนะคะในช่วงเวลาที่อาจจะยังไม่พร้อมนะคะก็ควรที่จะปรึกษานะคะกับสถานพยาบาลนะคะในเรื่องของวันเวลานะคะที่จะเข้าไปรับการฝังยาคุมกำเนิดในกรณีนี้ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ